ซับสี่ carry หนึ่งกีกี้เงินอยู่ตรงกลาง
ไปครับพี่
เราจะรวย วันนี้เราจะรวย
รวยอะไรครับพี่
รวยแต่เขือมั้ง <laughs>
เฮ้ยโดนด้วย
รถด่วนใส่คลิปโอ้ยโดนด้วย แม่งเหยียบสวย
ชุบให้ชุบให้ชุบให้แล้วชุบให้แล้ว
โอเคไม่อะไรไม่อะไรผมยีดูดเลือดโอ้แต่คลิปหมด
ตายตายตาย ตายตายตาย
คลิปหมดเหรอโอ้โหแม่งเคลียร์คลิปหมดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอมผมใจเย็น
สวยพี่มาแล้ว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 
เย่ เย
จบเล่ยนะคุณ
ให้ทุกคนเลย
เล่นดีๆไม่ชนะเล่นโยนโยนชนะเฉย
เฮ้ยบ้าเลย
อะไรวะเนี่ย ตอนนี้คนดูอยากดูตัวอะไรครับ
อยากดูอลิซานฮะ
เอ้ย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 
เอ้ย
นี่ไง
นี่
อลิสมาแล้วสวยแล้วว่ะไหวปะวะขอแสดงความเสียใจกับคนดูที่เข้ามาในตานี้ด้วยนะครับ
นี่แรนดอมใช่ไหม คนดู
ใครข้างล่างมีอลิสป่ะครับกดมาแลกกับผมได้ป่ะ
ไม่ต้องไหวแล้ว สามตัวไม่กอด
เอาเวรกรรมเขาไม่มีตัวแรกด้วยเฮ้ยได้อยู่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 เอาว่ะแลกไปแลกมาได้อยู่ว่ะ ลุย
ไป
ซับสี่โอ้ยโหแม่งตอด ซับสี่ carry หนึ่ง ตัวอะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอเคครับคนดูสู้ๆกันสู้ไปด้วยกัน
เฮ้ยโดนนี่นี่
เฮ้ยมีลงมีลิงว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลิงโอ้โหตาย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 
เอ้ยเอ้ยเจ็บมานั่นโอ้แต่เราไม่มี damage เนี่ยถ้ามีก็ได้อยู่ มีคนบอกดีนะเข้าไม่ทัน
แยกย้ายเสร็จแล้วบอกแยกย้าย <laughs>
แต่เอาที่จริงแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากแผนที่ผมเล่นประจำนะคือแผนที่เราเล่นประจำเราจะเป็นแบบเหมือนแบบตัวแผงหน้าคอยกันให้เราใช่ไหมโซนให้เราได้ยิงใช่ไหมอันนี้ก็เปลี่ยนจากตัวแผงหน้าที่คอยแทงให้เราอ่ะกลายเป็นว่ามาคอย support ให้เราแทน
แต่ประเด็น damage อยู่นะ
นะก็ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องดึงตามแบบบ้าระห่ำเลยวะกงกลางเราต้องให้หมดเลยวะ
เออ
เฮ้ยมันจะบินวะ ทำไมมันบินอ่ะเฮ้ยบินไม่ติด
อ้าวบินไม่ ได้ตายตายตาย ตายไปเยอะ
โอ้มอบเลยวะแม่ง คุณ ใช่เหรอวะ
คุณคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
ใช่เหรอวะการที่อมไปอย่างนั้น ใช่เหรอวะตัวเราไม่มี damage นะ
เออเอา
ผมพยายามสุดฤทธิ์นะพยายามสุดฤทธิ์นะพยายามสุดฤทธิ์ดีนะได้ยิงฟรี
ลิง ลิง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  เออเออ
โอ้เอมิลี่กับกูใช้ยาช่วยใช้ยาช่วยเข้ายาเขาบุบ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 
เขาพบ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 
slow หนีไปไหนวะ
เดียว
คุณอยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอหูบอ
ไม่รู้รู้แต่ว่าเงินอยู่ไหนผมจะอยู่ตรงนั้นไปเอาเงินมากีกี้เงินอยู่ตรงกลาง
ไปครับพี่
เราจะรวย วันนี้เราจะรวย
รวยอะไรครับพี่
รวยแต่เขือมั้ง <laughs> ไอ้กี้
ว่าไงครับพี่
ฟังแผนข้านะวันนี้
ว่าไงครับพี่
เราจะฟาร์มจนกว่าเราจะมีตังค์เรามีของ 4ชิ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไปฆ่ามันให้ยับอย่าให้มัน
คุกกี้รัน
โอ้
เหลือแม้แต่คนเดียวเด็กและผู้หญิงในทีมมันข้าก็จะเอาให้หมดแม้แต่สัตว์เลี้ยงของมันด้วยไอ้ช้างของมันน่ะ <laughs> เอ็งบอกข้าสิข้าโหดด้วยวะ
พี่
อะไรนะ
โหดที่ผายเลยลูกพี่
อะไรนะ
โหดที่ผายเลยครับลูกพี
นี่เอ็งพูดคำว่าชิบหายกับข้าอย่างนั้นเหรอไอ้นี่มันช่างเหมาะสมก็เป็นลูกน้องข้าจริงๆเลย
่
<laughs>
ครับเนี่ย
กี้พี่มาแล้วกี้ กี้มันจะล้วงกูอีกเหรอวะ เฮ้ยไอไวโอมันสามหาวใส่เราอ่ะกีกี้
อ๋อ
พูดอะไรนะมึงพูดใกล้ๆไมค์ดิกีกี้
ตอนนี้พี่ทำไมครับเสียงเป็นอย่างนี้
เสียงมึงติดขัดๆอ่ะที่บ้านใช้เน็ตอะไรเนี่ย
<laughs>
ที่พูดปกติเสียงดีเลย
ไม่บอกเสียงแบบนี้ไงพี่
อุ้ยดูมันดูมันกีกี้
โอ้
มีใบไหม
รอดไหมพี่ยิงมันนะพี่ ซอยมันเออ
อุ้ยมันจะเอามันอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วอุ้ยช้างด้วยช้างด้วย
เออ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วพี่
คือผมต้องการตังค์เมื่อกี้ไม่น่าไปตายเลยไปลุยกันไอ้กี้เราจะต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้
ได้ครับลูกพี่
ทำไมเสียงมึงเปลี่ยนไอ้กี้
แม่เสียงแหลมมันจะตัดเสียง
อ๋อมันตัดเสียงใช่ไหม
ใช่
ไอ้แม่เอ๋ยผมว่าไหวเว้ยผมว่าไหวคุณติดผมหน่อยไม่คอนเทนต์ละเอาจริงละมานึง
เฮ้ยทำไมขี้โมยเนี่ย โอ้โหเพื่อนมาตอนว่าแล้วเชียวว่าทำไมมันห้าวอย่างวะ
ผมแม่งไม่ตาย
ออกมาคำนี้ สวยครับสวย ลิง
ตบแม่งมาเลย
เออ
เฮ้ยไอ้ลิเข้าหลังผมไอ้ลิเข้าหลังผมไอ้ลิเข้าหลังผม
เอา อ่า
ผมแม่งแดดใส่ผม
คุณโดนวะ
มีชุบปะ
ชุบแล้วชุบแล้ว
อ๋อมีโอมมีโอม ออกมากัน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 
ออกมาออกมาออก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 
เชี่ยละ
มา ยิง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 อุ้ยทีเดียว
ขีบตั้งหนึ่งตัวแน่
ครึ่งตัวได้ไหมหนึ่ง โอ้โหหัวขาด เออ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  เอาว่ะ แบกว่ะ ไอ้นี่คุณแอคอยู่เหรอ
แอคอยู่แอคบ้าอะไร
ยาวเลย
อ๋อ
ล่ะ
ยาวเลยยาวเลย
เออจบแป้งเลย
สุดยอดแม่ง
จบแม่งเลย20 วิ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม กำลังไปตอน ตาน คีบอยู่ไหนอ้าว คีบไม่มีอ่ะ โอ้โหคุณ
อุ้ยอีกนิดเดียว
เอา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 ผมเอาแล้ว
โหเดือดจัด
เฮ้ยนี่แหละคอมโบ
เฮ้ยอมสวยอมสวย combo อะ combo สองซับ
นี่แหละคอมโบ ซอยมันซอยมันผมกดนี่เลยล่ะ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยพลิกว่ะ เฮ้ยเอาไปเล่นไป
ผมโหดป่ะผมโหดป่ะผมโหดป่ะ
โอ้โคตรโคตรโหดเลยพี่ โดนโดนโดนซาต้าโดนซาต้าโดน
สวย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 
สวย เฮ้ยไวโอไม่กลับเหรอ
เฮ้ยไม่โอพลาดนะเนี่ย
ไป ตันตันแล้วโอ้โหแป้งล้าง เอามันเนี่ยเอาแม่งเลย
สวย
สิบกลับไปอมกีบสิบกลับไปอมอ่ะสิบกลับไปอมกีบไม่ได้ กิ้งมาเลย เอออมกีบไหม
เฮ้ยมาแล้วอ่ะโห
เออ เฮ้ยโดนด้วย
รถด่วนใส่คลิปโอ้ยโดนด้วย ผมแม่งเหยียบสวย
ชุบให้ชุบให้ชุบให้แล้วชุบให้แล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอีอุดเลือดโอ้แต่คลิปหมด
ตายตายตาย ตายตายตาย
คลิปหมดเหรอโอ้โหแม่งเคลียร์คลิปหมดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอมผมใจเย็น
สวยพี่มาแล้ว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 
เย่ เย่ต้องเอาอย่างอื่นวะ ยังจบไม่ได้วะเมื่อกี้ผมตีนึกว่าถึงเมื่อกี้ผมพลาดเองอะ
โอ้ยผมนี่อย่างชอบเลยทั้งทีไม่มีใครเอาตัดเลือดเลยเหรอวะเนี่ย
What the fuck
อ้าว เอาเนี่ยเอาเปล่าเอาเปล่าไม่เอาละ ใส่เกาะ อืมไอริทำเนียนไอริเนียนนะ
เกือบไป
ไปทำไหนดีคุณ
ทำบนก็ได้ทำบนก็ได้
เออมากังก้ากับอลิสนี่ combo กันเลยนะ
เออ combo กัน combo กันมังก้ารี
กด ulti วาง
combo กันเอ้ยไปแล้วว่ะรถไฟสายด่วน
เออ เงี้ย
รถไฟสายด่วนมาโอ้โหมากันเติมเลย
โอ้ โหกองมาเลย
เพียบเลยครับ กองเบลเลอร์คุณยังมีชุบปะไม่มีแล้วใช่ปะ
สี่วิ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  ได้นะเนี่ย โอ้ได้ก็บ้าละ เออโอเค
อ้าว
แม่เมื่อกี้มันจะเคลียร์คลิปไงอ๋อเรียบร้อย
มันเคลียร์อยู่ดีไงมันก็เก็บ skill ไว้
ซอยแบบหน้าด้าน
ปล่อยมาหน้าด้านๆเฮ้ยเดี๋ยวซาต้าทำไมทำงั้น
ๆโดดแล้ว
อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
อ่า
อันนี้สวยมากอันนี้สวยมาก
ตาม ชุบแล้ว ตายดิโว้ย
สวยมากสวยมากสวยจัดสวยจัดเอ
เออ
อมาดิวะ
ไปเกาะไปเกาะไปเกาะ
มาดิวะมาดิวะ
เออ เฮ้ย นี่ตาลาวุธปะเนี่ย เฮ้ยชนะจริงๆดิ
จริงเหรอ
ถามจริง
เราจะชนะกับ sup 4อย่างนี้จริงๆเหรอ
ถามจริง จริงถามจริงดิ
นี่เราชนะได้ sup 4 carry 1จริงๆเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย เอาฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสุดยอดมากทุกคน สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ เอาเรื่องว่ะ
damage 63 เปอร์
โอ้ยอยากกดหัวอะไรกดใจให้ทุกคนเลย
เล่นดีๆไม่ชนะเล่นโยนโยนชนะเฉย
เฮ้ยบ้าเออ
อะไรวะเนี่ย สวยมากนี่สวยมาก
ตาม ชุบแล้ว ตายดิโว้ย
สวยมากสวยมากสวยจัดสวยจัดเออมาดิวะ
เออ ไปเกาะไปเกาะไปเกาะ
มาดิวะมาดิวะ